นวัตกรรมใหม่ของการผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาไทยและจีนที่ตกทอดกันมาแต่ครั้งบรรพชน กับสุดยอดเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการสกัดเอาสรรพคุณพิเศษจากตัวยาสมุนไพรชนิดต่างๆ กว่า 40 ชนิด จึงทำให้ได้สมุนไพรน้ำที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และสามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัย กลับสู่วิธีทางการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงแบบธรรมชาติ ที่ไม่ทิ้งสารเคมีตกค้าง และก่อให้เกิดผลเสียต่ออวัยวะภายในร่างกายของคุณ ด้วยสมุนไพรน้ำคานจือ เพราะสมุนไพรน้ำคานจือจะเข้าไปปรับสมดุลต่างๆ ในร่างกาย พร้อมทั้งปรับหยินหยางให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม และเป็นการบำบัดสุขภาพจากภายในสู่ภายนอก เพราะการทานสมุนไพร ใครๆก็เบือนหน้าหนีด้วยกรรมวิธีที่ยุ่งยากในการสกัดเอาสรรพคุณทั้งบด ทุบ ต้ม หมัก และต้องดื่มในปริมาณมากๆ ทั้งยังมีกากสมุนไพรอีกด้วย ที่สำคัญระยะเวลาที่เห็นผลต่อร่างกาย ต่างจากยาสมัยใหม่ในปัจจุบัน ลืมไปได้เลย เพราะนั่นไม่ใช่วิธีทางแห่งการดูแลและบำบัดสุขภาพด้วยสมุนไพรน้ำคานจือ สมุนไพรน้ำคานจือ เหมาะสำหรับผู้ป่วยและผู้ที่ต้องการดื่มเพื่อเสริม และดูแลสุขภาพให้แข็งแรง เราเป็นสมุนไพรน้ำเข้มข้นเจ้าแรก ที่ทดแทนการดื่มยาหม้อสมุนไพรกว่า 150 ชนิด และเป็นเจ้าเดียวที่กล้ารับประกันความพอใจในสินค้าประเภทนี้ สุดยอดสมุนไพรแบบนี้จะมัวลังเลอยู่ทำไม จากปกติราคาขวดละ 3,000 บาท เราไม่ขาย เพียงคุณโทรมาตอนนี้ รับไปเลยราคาพิเศษ 1,900 บาทต่อขวดเท่านั้น ยังไม่พอ หากคุณโทรมาเป็น 20 สายแรกสำหรับท่านสุภาพบุรุษ รับไปเลยสมุนไพรชนิดแคปซูลเพื่อความเป็นชาย ซานจือ หรือหากเป็นสุภาพสตรี รับฟรีทันที สมุนไพรชนิดแคปซูลลิลลี่ ยกกระชับเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณผู้หญิง มูลค่ากว่า 500 บาท ทั้งหมดนี้เป็นของคุณในราคาเพียง 1,900 บาทเท่านั้น โทรมาตอนนี้ที่ 0899954955 0859324787 0859349778 ค่าจัดส่งทั่วประเทศ 200 บาท